รถทุกคันที่เข้ามาที่นี่นะครับ มาใช้บริการในการซ่อมบำรุงแอร์รถยนต์ไม่ว่าจะเป็นล้างตู้แอร์หรืออะไรก็แล้วแต่ ผมจะใช้วิธี อบโอโซนฆ่าเชื้อก่อนที่จะทำการเข้าไปซ่อมในห้องโดยสาร ก็รณรงค์กันนะครับ ต้าน ไวรัสโควิด -19 นะครับ ก็เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ในห้องโดยสารเนี่ยนี่แอร์เนี่ยยังไม่ได้ทำผมก็เอา เครื่องอบโอโซนเข้าไปแล้วนะฮะ ที่ในห้องโดยสารแล้วเปิดแอร์ให้สุดเลยเปิดลมแรง นะฮะแล้วก็ด้านความเย็นก็ low สุด แล้วผมก็จะอบโอโซน ฆ่าเชื้อโรคระดับหนึ่งก่อนนะฮะ ผมจะอบโอโซนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยดูนะผมจะกดแล้วก็มันจะเข้าไปในห้องโดยสารพวกนี้ safety กันไว้ก่อนนะครับ เนี่ย ครับ ฆ่าเชื้อก่อนนะฮะเนี่ย ในช่องแอร์เราจะทำการฆ่าเชื้อก่อน นะฮะ เราก็จะปล่อยปิดเข้าไป อบฆ่าเชื้อก่อนไม่ได้ไว้ใจอะไรไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวนี้เราไม่รู้ว่าใครเป็นอะไรยังไงนะครับ ก็นี่เลยเปิด อบโอโซนให้นี่ก่อน อบแล้วถึงจะทำการซ่อมนะครับเนี่ย ก็ในประตูหลังอะไรต่างๆพวกนี้เราก็นี่เลย เปิดให้อย่างนี้เลยนะฮะหมอก เชื้อโรคฆ่าเชื้อโรคก่อน ทุกคันนะฮะเราจะทำอย่างนี้ทุกคัน นะฮะ ก็ฝากเพื่อนช่างไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ให้บริการในการซ่อมแอร์รถยนต์นะครับก็ ฆ่าเชื้อโรคก่อน ฆ่าเชื้อโรคเนี่ยไม่ใช่ว่า อบโอโซนฆ่าเชื้อแบคทีเรียก่อนอันดับแรก นะก็ได้ระดับหนึ่งส่วน ฆ่าโควิดได้ไหมไม่รู้ครับ ไม่รู้จริงๆนะฮะ ก็การวิเคราะห์ปัญหาเนี่ยนะครับของรถยนต์เนี่ยถึงแม้แต่ รถจะมาสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ ในการวิเคราะห์ปัญหาเนี่ย เรื่องระบบแอร์ช่างเองต้องใส่ วัดแรงดันท่อ low และท่อ high หรือแรงดันต่ำแรงดันสูงเอาง่ายๆเพราะเราคนไทยด้วยกันเราไม่อยากจะไปใช้ศัพท์ช่างเป๊ะๆนะครับพูดกันแล้วเข้าใจกันถือว่าโอเคมนุษย์คุยกันรู้เรื่อง นะครับ ก็ ผมจะเช็คก่อนว่า รถ 300,000 กว่าโลแล้วเนี่ยด้าน แรงดันต่ำ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานไหมแรงดันสูงอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานหรือไม่ พัดลมไฟฟ้าทำงานทั้งสองตัวหรือไม่ สิ่งสกปรกต่างๆนะฮะมันบกพร่องตรงไหน นะครับอากาศภายนอกเข้าได้หรือไม่เราก็ใช้สเปรย์ฉีด test ตรงช่องรับลมตรงนี้ว่าอากาศภายนอกเนี่ยเข้าด้านในได้มากหรือไม่นะครับปกติแล้วนั้นจะเข้าได้เล็กน้อยเป็นเรื่องปกติของไอ้พวกฟองน้ำที่เขา ติดไอ้ตัว ประตูลมนะครับรับลมภายนอกภายในนะครับ อย่างนี้เป็นต้น เช็คหมดทุกอย่างบางครั้งรถไม่มีน้ำยาแอร์มาก็ขอให้เพื่อนช่างเนี่ยเติมน้ำยา test ดูก่อนจะได้หาข้อบกพร่องเสียก่อน เพื่อทำความเข้าใจสำหรับผู้ใช้รถและก็ช่างเอง เนี่ย หลายคน ที่วิเคราะห์งานเสร็จเรียบร้อยแล้วงานเจ็บตัวนะครับในการซ่อมบำรุง เจ็บตัวอย่างไร คือหนึ่ง พอผู้ใช้รถเนี่ย เข้ามาเช็คนะฮะ เข้ามาเช็คเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ระบบแอร์เนี่ยน้ำยาแอร์พร่องน้อยแอร์เย็นน้อย บอกว่าช่างล้างตู้แอร์หน่อยแอร์ไม่ค่อยเย็นอะไรอย่างเงี้ยช่างบางคนนะ คือไม่วิเคราะห์รายละเอียดเสร็จแล้วถอดตู้แอร์เลย นะฮะถอดตู้แอร์เสร็จปุ๊บเอาคอมเพรสเซอร์รุ่นนั้นมันมีปัญหา กำลังอัดไม่เพียงพอ เจ้าของรถก็จะบอกว่าอ้าวของผมเนี่ยแอร์ไม่เย็นมาก็แค่ล้างตู้แอร์เท่านั้นนะ มันก็เลยเกิดปัญหาที่จะทะเลาะเบาะแว้งกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเตือนเพื่อนช่างทุกท่านเลยสายอาชีพที่บริการ ซ่อมรถยนต์นะครับ ท่านต้องเช็คก่อนน้ำยาแอร์ไม่มีก็เติมให้มันเต็มซะก่อนเพื่อ test ว่ากำลังอัดคอมเพรสเซอร์ รุ่นนั้นเนี่ยในคันนั้นเนี่ยมันแรงดันเพียงพอหรือไม่นะครับตรงนี้เป็นปัจจัยสำคัญนะครับ แล้วอย่าพูดปากเปล่า นะฮะเอกสารหมายเหตุให้เซ็นรับด้วยในการซ่อมบำรุงเพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายนะฮะ เราเป็นช่างอาชีพเราตรงไปตรงมาต่ออาชีพเราอยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นการสื่อสารการทำความเข้าใจนั้นเป็นสิ่งสำคัญมาก รถบางรุ่นนะครับเป็นคอมเพรสเซอร์ที่ใช้ solenoid ไฟฟ้าเป็นตัว control เป็นตัวกำหนดกำลังอัดของคอมเพรสเซอร์ ซึ่ง คอมเพรสเซอร์รุ่นนี้เนี่ยตั้งแต่พวก ACV 40 ขึ้นมาแล้วก็พวก Toyota Altis เครื่อง Duo อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ารถใช้มาเนี่ยเกิน100,000 กิโล นะครับ 150,000 180,000 หรือ 200,000 300,000 แล้วอาการเย็นบ้างไม่เย็นบ้าง ท่านอย่าไปเปลี่ยน control valve หรือ solenoid valve ก็แล้วแต่จะเรียกให้มันเข้าใจก็พอ นะฮะ ปกติแล้ว คอมเพรสเซอร์มันมีอายุประมาณนั้น นะ บางท่านไปเปลี่ยนปุ๊บอ้าวเสร็จปุ๊บคุยกับลูกค้าไม่รู้เรื่องเปลี่ยน control valve เสียแล้วซ้ำซาก เงินที่เสียค่า control valve ก็ไม่ได้คืนค่าน้ำยาก็ไม่ได้ งานเข้าตัวช่าง ตรงนี้ ไม่ควรนะครับ บางสิ่งบางอย่างเราหวังดีเราประหยัดเกินไป ในอายุการใช้งานที่มันหมดแล้ว เสี่ยงครับ นะมีความเสี่ยงมากบอกได้เลย เพราะฉะนั้นการเป็นช่าง ต้องมีความละเอียด มากกว่าบุคคลทั่วๆไป นะครับ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเป็นช่างอาชีพไม่ได้ นะ อุปกรณ์ส่วนประกอบของรถยนต์ทั้งหมดเลยต้องดูให้ดีนะครับต้องดูให้ดีเลยดูรายละเอียดดูสภาพสายพานดูลูกปืนต่างๆตรวจเช็คเสียก่อน เจ้าของรถบางคนเนี่ยหลายๆคนนะไม่รู้เรื่องเลย เสร็จแล้วเนี่ยพอเจออะไรเราแจ้งเขาก่อนเขาทำหรือไม่ทำหมายเหตุให้เขาเซ็น สายพานจะขาดอยู่แล้วบางทีเฮ้ยแอร์ไม่เย็นผมทำแอร์อย่างเดียวช่างจะหลอกฟันผมหรออะไรอย่างนี้ ผมพูดตรงนี้ผมอยากให้ผู้ใช้รถเนี่ย เปิดใจ ฟังเหตุและผล นะฮะว่าที่สิ่งที่ผมพูดนั้น มันใช่หรือไม่ใช่ นะฮะ พูดตรงนี้ไม่ได้เข้าข้างช่าง ไม่ได้เข้าข้างผู้ใช้รถผมพูดเป็นกลางบนความถูกต้อง นะครับ ไม่ถูกใจใครขออภัยด้วยนะครับ แต่เราเอาความถูกต้อง เพราะความถูกต้องนั้น มันเป็นเรื่องจริง มันเป็นความจริง นะครับ รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยความร้อนของเครื่องยนต์ขึ้น นะฮะ มันจะตัดระบบแอร์ก่อนอันดับแรกตัดคอมเพรสเซอร์ไม่ให้เป็นภาระโหลดของเครื่องยนต์ นะครับ <coughs> เป็นเรื่องปกติเลย ส่วน บางครั้งความร้อนบนหน้าปัดมันไม่โชว์ เจ้าของรถก็จะบอกว่าเอ้ยมันไม่โชว์นะผมเคยรับหลายสายมากนะฮะ เขาบอกว่าความร้อนของเขาเนี่ยไม่โชว์แต่ว่าตอนเครื่องเย็นระดับเครื่องเย็นปุ๊บสตาร์ทชึ่ง คอมแอร์ทำงานเป็นปกติแอร์เย็นแต่ในเมื่อเวลาผ่านไปเวลาใช้รถปุ๊บเนี่ยใช้ความเร็วหรือรถติดติด แอร์ตัดหาย หลายคนก็วิเคราะห์ว่าน่าจะเป็นเรื่องแอร์ นะครับบางครั้งไม่ใช่นะครับ ลองไปดูจำนวนกิโลว่าใช้กี่กิโลเมตรแล้วแสนสองแสนสามแสน วาล์วน้ำมันเสียความร้อนมันจะไม่ขึ้นเพราะน้ำมันไม่วิ่งผ่านเครื่องยนต์ไม่ไปหล่อเย็นเนี่ย ความร้อนสะสมภายในแต่ ตัวสวิตช์ thermo switch เนี่ยมันวัดไม่ได้ เพราะน้ำมันไม่มี นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราต้องจับใช้ประสบการณ์จับท่อน้ำ ด้านบนร้อนเท่ากันกับด้านล่างไหมตอนจับเนี่ยท่านต้องดับเครื่องให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับอุณหภูมิต่างกันเช่นท่อบนร้อนท่อล่างเย็น วาล์วน้ำตายคือน้ำวาล์วน้ำไม่เปิดนั่นเองนะครับนี่คือเป็นประสบการณ์ตรง ปัญหาบางสิ่งบางอย่างต้องใช้ประสบการณ์นะครับไม่ได้ใช้ ทฤษฎีอย่างเดียวฝันไปได้เลย นะครับ คนที่เก่งทฤษฎี ผมพูดได้เลยผมเห็นหลายคนนะเปิดกิจการแล้วเจ๊ง นะครับที่เก่งทฤษฎีอย่างเดียวปฏิบัติไม่เป็นเปิดกิจการแล้วเจ๊งบอกได้เลยให้คุณจบสูงยังไงมันก็ไม่มีปัญญาที่จะมาบริหารซ่อมบำรุงตรงนี้ได้ นะฮะ ที่ผมพูดเนี่ยเรื่องจริงนะฮะถ้าไม่เชื่อเอานักวิชาการอะไรต่างๆพวกนี้อาจารย์สอนเก่งๆเลยเอาง่ายๆรู้ทฤษฎีหมดทุกอย่างรู้กระบวนการการทำงานหมดทุกอย่าง พอไปเปิดให้บริการ หลายสิบคนนะที่ผมรู้จักไปไม่รอด เพราะขาดประสบการณ์ไงหรือใครจะเถียงลองไปเปิด นะ ลองไปเปิดได้เลยซ่อมรถแต่ละคันนะโน่นะใช้เวลา 2-3 วันลูกค้าก็เพ่นหมดแล้ว นะครับกว่าจะซ่อมได้แต่ละอย่าง ผมพูดอย่างเงี้ยผมพูดเรื่องจริง นะฮะ ของผมไม่ใช่ว่าไม่ใช่มือสมัครเล่นผมบอกได้เลยผมไม่ได้มือสมัครเล่น นะฮะ เนี่ยผมพูดให้บางคนฟังเท่านั้นนะเพื่อนช่างอย่าโกรธหรือเข้าใจผิดนะครับ <coughs> ผมเลยไม่อยากผม พูดตรงๆเลยว่า คนที่เรียนมาเยอะ ขาดประสบการณ์ทำไม่ได้หรอก มันต้องผสมผสานกัน มันถึงจะทำงานได้จบนะครับ รายละเอียดทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันต้องแบบเจองานจริงๆด้วย คุณว่ารถในเมืองไทยมันมีกี่ร้อยรุ่น อุปกรณ์ต่างๆ เซ็นเซอร์ต่างๆรถแต่ละรุ่นแต่ละปีไม่เหมือนกันเลย ถึงจะระบบการทำงานคล้ายคลึงกัน แต่ไม่เหมือนกัน สแกนเนอร์ ใช้สแกนอะไร ใช้สแกนเซ็นเซอร์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เท่านั้น manual สแกนได้ไหม ฝันไม่ได้เลย นะครับไม่มีทาง อย่างเช่นผมยกตัวอย่างแบตเตอรี่เนี่ย ค่าความถ่วงจำเพาะของกรดได้ แบตเตอรี่ไฟเต็มนะครับ <coughs> แล้วค่า CCA ได้ แต่แบตเตอรี่ใช้มากี่ปีแล้ว บางครั้งเฮ้ยเดี๋ยวมีไฟไว้เดี๋ยวไม่มีไฟบ้าง มันเกิดจากอะไรเกิดจากแต่ละช่องละช่องละช่องแผ่นธาตุอะไรต่างๆพวกนี้มันเสื่อมสภาพตามกาลเวลาบางทีอ่ะ แต่ละแผ่นเนี่ยพวกสะพานต่อ ผมยังเคยเจอเลยว่าไอ้ปัญหาตรงนี้มันเช็คยาก สะพานข้างในเนี่ย เซลล์ภายในพวกนี้ที่ต่อกันนะมันเสื่อมเสียไปช่องสองช่องมันก็ไม่ได้บางครั้งก็ได้บางทีก็ไม่ได้ เนี่ยมันต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็ใช้เครื่องมือด้วยผสมผสานกันว่า ทั้ง ประสบการณ์ตรง ทฤษฎีควบคู่กันไปนะครับ ฝากกันด้วยนะครับ ก็เช็คก่อนนะฮะจะได้ไม่เจ็บตัวแล้วก็จะได้ไม่มีปัญหากับผู้ใช้รถเราก็ทำอย่างตรงไปตรงมาวิเคราะห์ปัญหาให้ละเอียดเพื่อป้องกันนะครับเพื่อป้องกันปัญหาต่างๆที่จะเข้ามา เดี๋ยวไว้ช่วงเย็นนะครับ 5 โมงเย็น เดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะมีการแนะนำทั้งเพื่อนช่างและก็ผู้ใช้รถได้เข้าใจอันนี้นอกรอบนอกสปอนเซอร์นอกรายการ บางคนถามผมมาบอกเฮ้ยเชียร์จังเลยสปอนเซอร์อ้าวไม่เชียร์สปอนเซอร์แล้วไปเชียร์ใครเพราะสปอนเซอร์เขาสนับสนุนรายการอุ่นใจใกล้ช่างผมก็ต้องเชียร์สปอนเซอร์สปอนเซอร์ที่เข้ามานั้นนะครับ จะเป็น <coughs> สินค้าที่มีมาตรฐานสูงนะฮะแล้วก็ใช้ได้จริงนะครับ โอเคครับไว้พบกันช่วง 5 โมงเย็นนะครับสวัสดีครับ